ถ้ามันมีการปะทะก็ปะทะกันให้มันแหลกไปข้างหนึ่งเลยครับ ผมเชื่อมั่นว่าเที่ยวนี้กองทัพอากาศถ้ามันใช้โดรนบินล้ำแดนเข้ามามาทิ้งระเบิดใส่บ้านเรือนประชาชน หรือใช้ PSL 03 ผมเชื่อคฤหาสน์ไอ้ฮุนเซนไม่เหลือซากแน่ ครับก็มาอัปเดตสถานการณ์ชายแดนกัมพูชานะครับ ต้องเรียนพี่น้องประชาชนที่อยู่แนวชายแดนนะครับ โดยเฉพาะอีสานตอนบนอีสานตอนล่างและจังหวัดสระแก้วนะครับ รัฐบาลกัมพูชาออกแถลงการว่า ทหารไทย ยิง ประชาชนชาวกัมพูชา ได้รับบาดเจ็บ5 ราย นะครับ ทางไทยเขาบอกว่า เวลาประมาณ 16 นาฬิกา ได้ยินเสียงปืนเล็กนะครับเป็นปืนอาก้า ดังขึ้นในฝั่งกัมพูชา นะครับ ประมาณ 10 นาที แล้ว เราไม่ได้ทำการยิงตอบโต้อะไรเลยฝ่ายไทยไม่ได้ทำการยิงตอบโต้เลยนะครับแต่รัฐบาลกัมพูชาออกแถลงการมาเป็นเรื่องเป็นราวเลย แล้วก็ สร้างภาพนะครับปล่อยข่าวมาว่ามีคนเจ็บ มีประชาชนชาวกัมพูชาเจ็บ บางข่าวก็ปล่อยมาว่าเป็นทหารพราน เป็นทหารกัมพูชาเจ็บโดนทหารไทยยิง ลักษณะอย่างนี้ เป็นไปได้สองกรณีหนึ่ง กัมพูชาสร้างสถานการณ์ นะครับสร้างสถานการณ์หรือ แม่นเมาแล้วยิงกันเองก็ไม่รู้ หรือทะเลาะกันก่อเหตุยิงกันเองก็ไม่รู้ นะครับพอมีคนเจ็บเข้า ก็บอกว่า ทหารไทยยิง มันก็ไปฟ้องชาวโลกเลยครับว่าทหารไทยใช้ความรุนแรง เพื่อจะสร้างความชอบธรรมให้มันใช้อาวุธได้ สร้างความชอบธรรมว่า เขมรถูกไทยรังแก เอาอย่างนี้นะเราเป็นพี่น้องประชาชนชาวไทยด้วยกันเนี่ย เอาที่ทหารไทยเหยียบกับระเบิดขาขาดไปเนี่ย มันยิงทั้งอาก้ายิงทั้งเครื่องยิงลูกระเบิดมาเนี่ยทหารไทยยังไม่ตอบโต้เลย ทหารไทยไปที่บ้านสระแก้วไปที่บ้านหนองอะไรหนองยาแก้ว หนองจาน เขมรกวนตีนเหลือเกินทหารไทยยังไม่กล้ายิงเขาเลย นะครับจะลื้อบ้านก็ยังไม่กล้าเลยมันเป็นไปไม่ได้ที่ทหารไทยจะไปยิง นะครับ เราประเมินสถานการณ์ณเวลานี้ในฐานะที่เราเป็นชาวบ้าน เตรียมพร้อมอพยพเถอะครับ ผมไม่ได้พูดให้ท่านตกใจนะครับ ควันไฟมันเริ่มคุกรุ่นมาแล้วนะครับ และเขมรมันคิดว่าเที่ยวนี้นี่มันจะสู้ไทยโดยใช้ PSL 03 เลย นะครับ หรือใช้กองทัพโดรนของมันที่มีอยู่ นอกจากไอ้จรวดบั้งไฟ BM 21 มาแล้วเนี่ยนะครับ ก็ลองใช้ดู ฮุนเซน ลองใช้ดู ผมเชื่อมั่นว่าเที่ยวนี้กองทัพอากาศถ้ามันใช้โดรนบินล้ำแดนเข้ามาทิ้งระเบิดใส่บ้านเรือนประชาชน หรือใช้ PSL 03 ผมเชื่อคฤหาสน์ไอ้ฮุนเซนไม่เหลือซากแน่ ไทยจะต้อง ตัดไม้ข่มนามเลยนะครับ ต้องไปบอมบ้านไอ้ฮุนเซนฮุนมาเน็ตเลยนะครับ เพื่อให้มันหยุด สถานการณ์หยุดสงครามให้ได้ ต้องตัดสินใจทำ ไม่นั้นไม่จบแล้วครับ คนเกเรอย่างฮุนเซนฮุนมาเน็ต มันไม่จบแล้วครับ มันเสียท่าไปแล้วปะทะเที่ยวที่แล้วหมดสภาพไปแล้วประชาชนทหารมันตาย 5-6 พันคนมันยังไม่ยอมรับเลย เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนไม่ต้องตกใจครับแม่ทัพอากาศ ท่านปัจจุบันเนี่ยพร้อมกำลังของกองทัพอากาศฟิตนะครับ ผมคิดว่าเครื่องบินเนี่ยวอร์มอยู่ตลอดเวลา นักบินรบเนี่ยไม่ได้กลับไปพักที่บ้านแล้วครับแทบจะประจำเครื่องเขาไว้เลยพร้อมที่จะขึ้นภายใน5 นาที10 นาทีเลยนะครับ ถ้ามันเปิดเกมลุกลานประชาชนพี่น้องชาวไทย หรือมารุกลาน พี่น้องทหารตำรวจแนวชายแดน ผมเชื่อมั่นว่า กองทัพอากาศบอมแหลกเป็นจุนแน่นะครับ ผมเห็นเมื่อวาน ที่ ภูมะเขือ ท่านนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีกลาโหมผบ.เหล่าทัพ ไปดูสถานการณ์จริง ที่แนวชายแดน ท่านประกาศกล้าวแล้วนะ ผมถือว่าเป็นนายกที่ ใช้ได้เป็นนายกที่เข้าท่ากว่าคนอื่นนะ คนอื่นยังพูดอ้อมๆแอมแอมอ้อมๆแอมแอมนะครับที่ผ่านมานะครับ อันนี้ ประกาศแบบอหังการเลยครับ บอกยกเลิกการคุยกันกับเขมร พูดภาษาชาวบ้านว่ามึงกับกูเลิกดีกันเถอะไม่ต้องคุยกันแล้วไอ้ปฏิญญาสัญญาอะไรไม่ต้องมาคุยกันแล้ว นักข่าวก็ถามแย่ว่าเอ้า แล้วต้องรายงานอเมริกาเปล่าเดี๋ยวอเมริกาพี่ใหญ่ที่มาเรียกเรากับเขมรไก่เกลี่ยกันว่าให้คุยปฏิธรรมปฏิญญาทำคำสัญญากัน เขาจะโกรธนายกบอกไม่สน ประเทศไทยมีอธิปไตยเป็นของตัวเอง นะครับ ถ้าเขาจะบีบเราเรื่องภาษีจะขึ้น 100% 200% 300% ก็เชิญขึ้นเลย นะครับ มันไม่ใช่มีประเทศสหรัฐอเมริกาประเทศเดียว เราก็ค้าขายกับจีนกับรัสเซีย กับประเทศในอาเซียนเราประเทศอื่นยังเหลืออีก เกือบ200ประเทศ นะครับ ถ้าเขาจะทำอย่างนั้นนี่มันเป็นเรื่องของเด็กทะเลาะกันเป็นเรื่องของไทยกับเขมร นะครับถ้าจะไปเข้าข้างเขมร เอ็นเอียงไปเข้าข้างเขมรแล้วมาบีบไทย ว่าถ้ามึงไม่ยอมดีกันไม่ยอมคุยกันจะมาขึ้นภาษีเรา ก็ช่วยไม่ได้ นะครับช่วยไม่ได้ ที่จริงเราไม่เข้าข้างใครละครับ ไม่เข้าข้างจีนไม่เข้าข้างอเมริกาเราวางตัวเป็นกลางคบกับทุกประเทศค้าขายกับทุกประเทศนะครับ แต่ว่า เขมรมันเกเร มันก็ใช้วิธีอย่างนี้ครับ แอบวางกับระเบิดเรื่อยๆวางกับระเบิดเรื่อยๆทหารไทยก็ไม่กล้าไปลาดตระเวนพอไม่กล้าไปลาดตระเวนมันเป็นคนวางนี่มันก็เอาทหารมันมาตั้งกองกำลัง พอตั้งกองกำลังเสร็จแม่งก็สร้างกระท่อม สร้างที่พักเป็นเพิงพักก่อนอ้างว่าเป็นที่พักทหาร เสร็จแล้วเอาครอบครัวมาอยู่ สร้างบ้านสร้างเรือน ต้องเด็ดขาดครับ รัฐบาลไทยต้องเด็ดขาดครับ แผนที่1:50,000ของเราตรงนี้ขีดเปี้ยงแม่นมาเลย หลังจากเราไปล้อมรั้วลวดหนามเนี่ยถ้าต่อไปเนี่ยบุกเข้ามานะ ถ้าจะไม่เอาอย่างแรงแต่ต้องเด็ดขาดคือต้องเอาทหารชาร์จเข้าทำการจับกุมเลย ว่าบุกรุกเข้ามาในแผ่นดินไทยและติดอาวุธ นะครับและติดอาวุธ ใช้กฎอัยการศึกใช้กฎหมายในบ้านในเมืองเราจัดการเลยเหมือนไอ้18เฉลยศึกอย่างเงี้ยครับ ถ้ามันมีการปะทะก็ปะทะกันให้มันแหลกไปข้างหนึ่งเลยครับ และเอาให้จบ ต่อไปมันจะได้ไม่แหย่มครับ ต่อไปมันจะได้ไม่แหย่มเข้ามาไม่นั้นกวนตีนอยู่อย่างนี้ครับมันก็ไม่จบสักที มันก็ไม่จบสักทีครับมาเนี่ยนะฮะ ผมว่าเที่ยวนี้เอาจริงแล้วนะ ดู นายกแล้ว ดูทหารแล้ว แล้วก็ผ่านหลักเกณฑ์หลักการแล้วของเราผ่านสมช.แล้ว ถูกต้องตามกฎหมายแล้วในการที่จะใช้กำลังนะครับ และรัฐบาลนี่ คงให้ทหารใช้ดุลพินิจในการตอบโต้ได้เต็มที่ครับ นะครับ